ฎีกาเกี่ยวด้วยทางจำเป็น เนติบัณฑิตสมัยที่ 62 ข้อ 1 ทางจำเป็น การขอทางจำเป็นผ่านที่ดินซึ่งล้อมรอบอยู่ไปสู่ทางสาธารณะ นั้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1349 วรรค 1 บัญญัติให้มุ่งพิจารณาถึงสภาพของที่ดินนั้นว่าจะต้องถูกที่ดินแปลงอื่นล้อมรอบอยู่ จนไม่มีทางออกถึงทางสาธารณะได้เป็นสำคัญ เจ้าของที่ดินแปลงนั้นจึงจะมีสิทธิผ่านที่ดินซึ่งล้อมรอบอยู่ออกไปสู่ทางสาธารณะได้ โดยไม่ได้กำหนดเงื่อนไขว่า ผู้เป็นเจ้าของที่ดินที่ถูกล้อมจะต้องได้ที่ดินมาโดยสุจริต กล่าวคือ ต้องไม่รู้มาก่อนว่าที่ดินที่ตนได้มาถูกที่ดินแปลงอื่นล้อมรอบอยู่จนไม่มีทางออกสู่สาธารณะ แต่หากรู้มาก่อน ถือว่าไม่สุจริต ไม่มีสิทธิผ่านที่ดินแปลงที่ล้อมรอบอยู่สู่สาธารณะได้แต่อย่างใด อันนี้คือไม่ได้กำหนดเงื่อนไขอย่างนี้แต่อย่างใดนะ ดังนั้นแม้ฟังว่านายฟ้าซื้อที่ดินมาโดยรู้อยู่แล้วว่าที่ดินเป็นแปลงที่มีที่อื่นล้อมรอบอยู่จนไม่สามารถมีทางออกสู่ทางสาธารณะได้ ก็ไม่ทำให้สิทธิของนายฟ้าที่จะผ่านที่ดินที่ล้อมรอบอยู่ออกสู่ทางสาธารณะหมดไป เพราะสิทธิของนายฟ้าดังกล่าวเป็นสิทธิที่กฎหมายบัญญัติให้ไว้ เมื่อที่ดินของนายเมฆที่เป็นสิทธิที่เป็นที่ดินที่ล้อมรอบของนายฟ้า นายฟ้าจึงมีสิทธิเปิดทางจำเป็นผ่านที่ดินของนายเมฆสู่ทางสาธารณะได้ ซึ่งหากนายเมฆได้รับความเสียหายจากการเปิดทางจำเป็นในที่ดินของตน นายเมฆก็มีสิทธิเรียกร้องค่าทดแทนเป็นค่าเสียหายได้ตามมาตรา 1349 วรรค 4 การใช้สิทธิของนายฟ้าตามกฎหมายดังกล่าว จึงไม่อาจถือว่าเป็นการใช้สิทธิโดยไม่สุจริต ประเด็นที่ 2 นายเมฆ แม้นายเมฆซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินซึ่งตกอยู่ในที่ดินที่ล้อมรอบอยู่ จะมีทั้งสิทธิผ่านที่ของนายดินและดินของนายเมฆที่ล้อมรอบอยู่ออกสู่ทางสาธารณะ และมีหน้าที่ต้องใช้ค่าทดแทนให้แก่นายเมฆก็ตาม แต่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1349 วรรค 4 ก็ไม่ได้บังคับให้ปฏิบัติหน้าที่เสียก่อนแล้วจึงใช้สิทธิได้ นายฟ้าจึงขอเปิดทางจำเป็นได้โดยไม่ต้องเสนอใช้ค่าทดแทนให้แก่นายเมฆก่อน